นี่ตอนนี้หมีเป็ดอยู่ที่ Mulberry Cafe เป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักที่มีสวนกว้างมากๆ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่เหมือนสวนสาธารณะเลย บรรยากาศดีมาก ซึ่งโต๊ะกาแฟก็คือเตียงชายหาดลายน่ารักน่ารัก เป็นโต๊ะปิกนิกไม้อะไรเงี้ย นี่คือ Mulberry Smoothie เปรี้ยวอมหวาน เค็มๆนิดๆ นี่คือเค้กส้มที่ทุกคนเขากลับบ้านกันไปแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้กินเลยอ่ะ ทำไงอ่ะหมีเป็ดช้าตลอด อ่ะ จะเล่าให้ฟังว่ามัวแต่เดินย้วยนู่นนี่นั่นกัน เพราะว่าตอนแรกเราสั่งเครื่องดื่มไปแค่สองอย่าง แล้วก็เห็นว่า อุ๊ย เค้กก็ถ่ายรูปได้ เราควรจะถ่ายรูปเค้กแล้วก็ชิมให้ดูด้วย ก็เลยวิ่งไปเอาเค้กมา ในขณะที่รอเค้กเราก็ได้ soft serve เพิ่มมาด้วย พอจะกลับมาถ่ายรูปจริงจังแสงสวยๆตรงคาเฟ่ ปรากฏว่าคณะเขาเสร็จแล้ว เขากลับกันแล้ว เขาจะเป็นคาเฟ่ในสวนกว้างต้นไม้ใหญ่ สวยดี ตรงโซนคาเฟ่เนี่ยก็จะมีที่นั่งประมาณนึง แล้วที่ที่ฮอตฮิตก็คือใต้ต้นไม้จะมีเตียงชายหาดน่ารักน่ารักเอาไว้ ก็ไปสั่งอาหารจ่ายเงิน แล้วก็ถ้าใครนั่งโซนคาเฟ่ในสวนนะเขาก็จะมีเครื่องแบบจับเวลาเรียกอ่ะ พอถึงคิวเราเครื่องเรามันก็จะดังตืดๆแล้วเราก็ไปรับขนม มีเค้กทั้งหลายชิ้นละ เก้าสิบห้า เอง แล้วก็เป็น Mulberry Soft Serve ก็ ห้าสิบห้า บาท signature ของที่นี่ก็จะเป็น Mulberry นั่นแหละ ซึ่งรสชาติดี เปรี้ยวๆ แต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวจัด มีความนมเข้ามากินง่าย มอคค่า เนี่ยเนี่ยก็ดูถือกันสองสามมือ อืม อันนี้มอคค่าชิมตอนละลายแล้ว แต่รู้สึกว่ากาแฟดีนะ กาแฟหอม ใช้ได้ วันอาทิตย์คนเยอะมาก ก็ถ้ามาก็เตรียมเวลาเผื่อคิวเอาไว้ด้วย เราจะลงไปดูในคุกใต้จวนผู้ว่าเก่ากัน
คือถ้าถ้าถ้าที่เขาเล่ามานะเวลาถูกมาขังอ่ะส่วนใหญ่จะมาทางนี้แต่เวลาแต่ถ้าจะไปทางนี้คือไม่มีชีวิตแล้วถึงออกทางนี้ถูกขังแล้วถึงตายที่นี่ก็จะให้ออกไปทางนู้นแล้วก็จะมีคนมาก็ออก
สถานที่แห่งนี้เคยเป็นบ้านของเจ้าเมืองกาญจนบุรี อยู่ในเขตกำแพงเมืองกาญตรงข้ามศาลหลักเมือง ใต้ถุนเป็นห้องใต้ดินลึก สอง เมตร เล่ากันว่าเคยใช้เป็นคุกเพื่อขังนักโทษระหว่างรอขึ้นศาล ซึ่งบางคนก็ถูกขังนานจนเสียชีวิตอยู่ใต้คุกนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานกระดาษเก่าที่กาญจนบุรี สวยฮิปเท่ชอบ
สวยมาก สวยสุดๆไปเลย
โรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรี ตั้งอยู่ริมถนนแสงชูโต อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี บนเนื้อที่กว่า หกสิบเก้า ไร่ ใช้ผลิตกระดาษและธนบัตรในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ตัวอาคารเป็นทรงยุโรปสมัยกลาง สร้างโดยช่างชาวเยอรมัน เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปถ่ายรูปเฉพาะได้ภายนอกอาคาร ห้ามเข้าไปในบริเวณอาคารเพื่อความปลอดภัย ปิดวันพฤหัสและวันอาทิตย์